สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ ขึ้น ห้า ค่ำเดือน หนึ่ง ปีมะเสง วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะครับ เอ่อ ก็ทำการมงคลได้ในวันนี้ ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ท่านใดสนใจที่จะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคล ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูบ้านเลขที่ ดูศาสตร์แห่งตัวเลข ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ นะ พูดถึงความฝันในขึ้นห้าค่ำ นะครับ ความฝันเชื่อไม่ได้ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ นะครับ หัวซาโค นะ การนุ่งผ้าชุดใหม่ นะครับ ประจำในวัน เอ่อ วันอังคาร นะ มีทุกข์มาก สระหัวใหม่ครับ เอ่อ วันนี้ อังคารชนะศัตรู นะครับ ตัดผมใหม่ในวันนี้กาเถามอนะ เมื่อกี้ก็เสยเท้า วันนี้ศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บ นะ วันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารนะ พาดภาคที่อยู่ในดวงชะตานะครับ เออนะโอ้โหหนูเป็นหวัดนะ จมูกคัดจมูกโว้ย เป็นหวัดทำไงเดี๋ยวดูดกาแฟอยู่ เนี่ยทำลายตัวเองทุกวันทุกวัน อืม อืม <coughs> หมอบอกหยุดนะหยุดนะ <laughs> บางอย่างบางอย่างโอเคบางอย่างได้แต่บางอย่างมันก็ไม่ได้นะ คนเรามันติดเนี่ยเขาเรียกไม่ คือบางคนบางคนติดเหล้าใช่ไหม ติดงอมแงมเขาเรียกว่า alcoholism ใช่ไหม แต่อาจารย์นี่กาแฟครับ นะไม่ใช่กัญชาไม่ใช่ นะอะไรใบกระท่อมยิ่งไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่เอานะคุณจำไว้นะรักษาศีลห้าข้อเนี่ย เออก็อย่าไปติดมัน แต่นี่ก็ ยอมรับว่าติดกาแฟ <laughs> มาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาทางขวามือครับ ดวงปัวหยีสีเถียวในฐานวันนะ วันนี้เป็นวัน อ่าปีเกียงปีเกียงเป็นหมอ นะเออ การคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ พกอะไรสะสมอะไรหยุกยาติดตัว ยาดมยาหอมยาหม่องเนี่ย อาจารย์ก็มีอยู่ ช่วยได้ เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยต้องติดยาหม่อง เออคือดมแล้วเนี่ยมันจะผ่อนคลายนะ มันไม่ใช่ว่าอะไรมันทำแบบว่า มันก็เออดีขึ้นเว้ย <laughs> คนไอ้ ไม่ต้องอธิบายหรอกไอ้เรื่องงานยังไงความเครียดเรื่องงานไม่ต้องอธิบายหรอกพอเวลาไปหาหมอเครียดเรื่องงานหมออ๋อรู้รู้เออ ปัญหาต่างกัน <laughs> ยังไงมันก็เหมือนเป็นแรงกดดันนะ มีอุปสรรค เอองานต้องเสร็จนะ ไม่เสร็จไม่ได้ตัดเงินโอ้ยเครียดเลย ทีนี้อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น นะ เอ่อก็วันนี้เป็นวันปีเกียงปีเกียงนะมีความเป็นกันเองเป็นอย่างดี นะครับเป็นวันโบสุกนะเป็นดินเขาเรียกว่าดินหยางดินภูเขา นะบุคคลซึ่ง เขาเรียกว่ายิ่งใหญ่ครับเป็นคนที่มีความอดทนสูง ไม่ว่าคุณจะเจอฟ้าฝนแผ่นดินฟ้าสายฟ้าฟาดป๊าบทนได้ จิบจิบ นะเออ <coughs> อันนี้ต่อมา มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับโอ้ย มีที่ไหนกินกาแฟแล้วยังง่วงนอนอยู่ จริงนะ ถ้าวันไหนไม่ได้กินกาแฟหนูนอนไม่หลับ เพราะกาแฟของหนูเปรียบเสมือนยานอนหลับ <laughs> คือเห็นไหมมันก็อาจจะหลับหลับหลับไม่สนิทหรือไงนะ เออระวังนะหลายคนเป็นโรคนี้นะ เขาเรียกว่า หยุดหายใจ ตอนกลางคืนน่ะ มันปัดเนื่องด้วยปัญหาสุขภาพหลายๆอย่างเขาเรียกว่า sleep sleep home ใช่ไหม sleep alone pay take me home yo way I'm alone ประมาณเนี้ย นะ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับในวันนี้เนี่ยนะ ก็สีที่ควรเว้นให้เว้นเหลืองเหลืองไม่ดี นะครับเออสีดีคือชมพูม่วงส้มดำ สีดีสุดคือส้มครับหมากศก นะทิศดีคือทิศตะวันตกทิศที่ไม่ดีก็คือทิศตะวันออกประจำในวันนี้ นะครับตัวเลขนำโชคก็จะมีเลขแปดห้าเจ็ดคุณสามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้นะครับ ตามสบายและโชคลาภอะไรก็แล้วแต่นะ เออ มาพูดถึง นะครับดวงคนเกิดวันอังคาร คนวันอังคารเนี่ยเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นในทุกด้าน ถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดคุณจะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ นะครับมีความตั้งใจเต็มที่ ต่อมาคนเกิดในวันพุธเนี่ย นะคุณจะมีปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับเหงือกและฟันร้อนใน บ่อแง้ปัญหาทางเดินอาหารโรคกระเพาะนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยนะเจ้าชะตาจะได้รับการยอมรับนับถือจาก ผู้ที่มีความเชื่อศรัทธา นะกับคุณดีมี ผู้มีคนมีอิทธิพล นะคุณก็ มีชื่อเสียงครับดีนะ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดี ความรู้ความสามารถนะครับวิชาการของเจ้าชะตาทำให้เป็นที่ยอมรับ ยังไงก็ดีเก่ง ต้องมีความรู้ นะจะมีเงินทอง ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ย ความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคุณลองเชื่อแล้วคุณก็จะเชื่ออย่างสนิทใจ นะครับนู่นนี่นั่นนะแต่ก็จะมีเงินทองเข้ามา ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ครับ เจ้าชะตา นะจะเหนื่อยในการหารายได้ต้องอดทนครับ เออในดวงชะตาต่อมาคนเกิดในวัน อาทิตย์ นะเจ้าชะตาจะการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือที่ดีในดวงชะตา นะครับ คนวันจันทร์ไม่ดีระวังภัยทางน้ำอุบัติเหตุถูกหลอกเชื่อคนง่าย นะครับ ต้อง <coughs> ระวังนะ เป็นหวัดหูเหออื้อหมดอะ ทุกปีนะเวลาช่วงอากาศเปลี่ยนเนี่ยไอคนที่จะ <laughs> คนแรกเนี่ยอาจารย์เนี่ย คนเป็นภูมิแพ้โดยเฉพาะภูมิแพ้ความสวยนะ เวลาอากาศเปลี่ยนนะจะเป็นก่อนคนแรกครับโอ้โห งอมแงมเลย เมื่อคืนก็กำเหมาทั้งคืนไข้จะขึ้น <coughs> นะอันนี้ต่อมา มาพูดถึงภาพตามปรากฏการณ์ผ่าดาวทูที่ดีนะครับ ได้เวลาสนุกแล้วซีวันนี้อิทธิพลดาวมฤตยูเนปจูนเสียอยู่ ภัยทางธรรมชาติก็ต้องระมัดระวังนะครับทำอะไรก็แล้วแต่โดยความไม่ประมาท ละเอียดและรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุดนะในดวงชะตานะครับโอเค <coughs> อืม อืม อันนี้ต่อมา มาพูดถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ วันนี้เอาวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันหมาไม่ถูกกับมังกร เพราะฉะนั้นคนมังกรก็ระวังนะ คนหมาก็มีโอกาสที่ดีนะครับ แต่ให้ระวังความประมาทหรือความพลาดด้วยตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็วันนี้ไม่เหมาะกับการเปิดร้านหรือรับตำแหน่งนะครับ หญิงมีครรภ์เนี่ยนะ ห้ามกระทบเตียงนอนห้องนอนนะครับ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมสร้างเขื่อนถมบ่อถมที่ดิน ขุดรูซ่อมแซม เก็บทรัพย์เป็นวัน เก็บทรัพย์ซิวจีนะ แล้วก็ทิศมงคลคือตะวันออกเฉียง ใต้นะ ทิศโชคลาภคือเหนือ เวลาจุดธูปหันหน้าไปทางเหนือ เทพเจ้าชัยสิงเอี้ยะอยู่ทางนั้น ขอโชคลาภเสร็จปุ๊บ คุณก็กลับมาปักธูปที่กระถางธูป นะ <coughs> แต่ที่จริงเนี่ยคือมันแล้วแต่นะครับ มัน เป็นความเชื่อ นะ เอ่อ คือ ห้องพระหรือหิ้งพระเป็นเขต เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถติดต่อสื่อสารได้ ทุกสามภพ นะ ทุกอย่างติดต่อได้หมด ความเป็นมงคล นะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงช่วงเวลาที่ดีคือตีสามถึงเจ็ดโมง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม นะครับ สีเสริมประจำวันคือเหลืองน้ำตาล สีโชคลาภคือเขียวอ่อนเขียวเข้มนะครับ ในดวงชะตานะ โอเคนะคะ ถือแป๊บสักแป๊บหนึ่งโอ้โหย หนูเป็นหวัดจนมึนตื้อไปโอ้โหลัง เอ้ย <laughs> อะไรอะ หีลังใช่ไหมเออ มันอื้อๆหมดนะ ต่อมามาพูดถึงคนเกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ คนวันพฤหัสบดีเนี่ย เสาราหูดีไหมโอเค การงานไม่มีปัญหาแต่ดาวประจำตัวอยู่มรณะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระวังนะ ไอ้ปุตตะมรณะก็บุตรบริวารก็ดูนิดนึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะ แล้วก็ด้านการเงินก็ดาวศุกร์วันนี้เหน็ดเหนื่อยก็ต้องอดทนนะครับ ในดวงชะตาแต่คนรักคู่ครองก็มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีอยู่นะ ต่อมาคนพฤษภตนุเป็นอาริ นะครับ ดวงชะตาคุณโดยตำแหน่งดาวก็ยังถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์ แต่การเงินก็เก็บเงินไม่อยู่ครับ การงานก็ติดต่อประสานงานให้เต็มที่มีโอกาสที่ดี เรื่องงาน นะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะครับลาภะคุณจะต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภจึงจะดี คุณติดต่อกับเพื่อนต่างถิ่นต่างแดนไกล ก็มีโอกาสนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุนได้เงินจากงาน สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับในดวงชะตา นะแต่ช่วงนี้เพื่อนน้อยแล้วดีนะครับไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดนะ เออ ต่อมาคนราศีกรกฎคนกรกฎเนี่ยคุณมีพฤหัสทับยังไงก็ดีมีความสำเร็จ คนกรกฎคุณต้องมีความสำเร็จ อะไรเข้ามามันดีสำหรับคุณนะ นะบางคนอยากร่ำรวยเงินทองทุกอย่างสำเร็จหมดก็มีโอกาสได้ แต่ในช่วงนี้พฤหัสมาก็คือแปดสิบสามวันน่ะ จะทำให้คุณมีโอกาสเข้ามานะแต่ถ้ามาเต็มๆจริงๆคือปีหน้า หลังสิ้นเดือนพฤษภานี่มาแบบ มาแบบไม่ธรรมดานะวิ่งนะ คือรวดเร็วครับจะประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวราศี สิงห์คนสิงห์เนี่ยเสาราหูยังอยู่นะสามารถเสี่ยงโชคลาภได้พฤหัสยังเสียอยู่เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสวดมนต์ไหว้พระ เร่งสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา นะครับดวงชะตาก็คือคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ระวังท้อง นะมีเกณฑ์ผ่าคลอดสูงอาจจะคลอดธรรมชาติไม่ได้นะครับ แต่คนโสดคุณระวังเนื้อระวังตัวนิดนึงนะเพราะมี แก่ๆนะ ไม่กลัวไรอาจจะมาจ้องคุณอยู่นะ เออดูแลตัวเองนิดนึง ต่อมาชาวราศีกันย์ คนกันเนี่ยชีวิตดาวประจำตัวปั๊บได้เงินจากงานครับ วันนี้ดาวพระจันทร์เสีย นะให้เราปัญหาในเรื่องของบุตรและบริวารนะครับ ส่วนการเงิน วันนี้เหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทองครับต้องอดทน ต่อมาคนตุลครับก็ดีในดวงนะให้ระวังในเรื่องของทรัพย์สินบ้าน นะครับอาจจะเสียหายมีการซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่น ระวังลื่นนะครับเออ แต่การเงินยังมีโอกาสได้เงินอยู่นะครับ มีเงินอยู่เพื่ออัดให้คุณ ต่อมาชาวราศี พิจิกคนพิจิกเนี่ยปากกระใจตรงกันนะครับมีงานเข้ามาให้ทำมีคนช่วยเหลือสนับสนุนระวังอารมณ์และความรู้สึกนะครับเพราะอาทิตย์ผิดอังคาร ก็ ระวังนิดนึงจะโต้เถียงมากไป การเงินจะประสบความสำเร็จนะครับของชาวราศี พิจิกคนพิจิกต้องใช้ประสบการณ์ต้องใช้วาทศิลป์นิดนึง มีโอกาสได้เงินนะครับ ต่อมาชาวราศีธนูนะหูอื้อหมดแล้ว คนธนูให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะครับเออเป็นไหมเป็น ระวังเป็นหวัดนะ การเงินคุณเสาก็อยู่สหัสชะดีครับ ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะครับ ต่อมาชาวราศีมังกร การงานดาวพระศุกร์เป็นเกษตร การงานเหน็ดเหนื่อยต้องอดทน ทำให้เต็มที่นะครับ ส่วนด้านการเงินก็เป็นเกษตร การเงินยังมั่นคงอยู่ ไม่มีปัญหา พฤหัสก็ส่งเสริมครับ ดวงดีอยู่ ต่อมาชาวราศีกุม คนลัคนากุมเนี่ย ชีวิตในดวงชะตาด้านการงานเนี่ย นะครับ อิทธิพลดาว อังคาร เป็นเกษตรอยู่วันนี้ งานโอเคครับ มีบริวารช่วยเหลือสนับสนุน แต่ให้ระวังการโต้เถียงเรื่อง งานนะครับ ความคิดเห็น แต่โชคลาภก็จะมีเข้ามารายจ่ายก็ยังอยู่นะครับ ก้อนโตต้องวางแผนการเงินให้ดี คนราศีมีนนะครับ สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ การเงินก็สำเร็จนะครับ ในดวงชะตา นะ happy ending แต่ความรักไม่ค่อยดีช่วงนี้ห่างก่อน เอาเวลาไปทำงานก่อนจะดีที่สุดของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคครบแล้ว สิบสอง ราศีนะ เออ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดหรือดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ